จากคลิปที่แล้วเราเดินทางกันจากกรุงเทพมาลงที่สถานีปาดังเบซาร์ และเราก็ผ่านตม.ด่านมาเลเซียขึ้นมาที่ชั้น 2 ชั้น 2 ก็จะเป็นจุดจำหน่าย ticket นะคะ ให้เลี้ยวซ้ายมาเลย ticket ก็จะมีซื้อได้ 2 แบบก็คือจากหน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็จากตัว machine นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาลองใช้เจ้าตัวเครื่อง ticket machine นะคะ เป็นเครื่องจำหน่ายตั๋ว
เจอตู้กดตั๋ว
วันนี้เราจะเดินทางไปลงที่สถานี butterworth ก่อนนะคะ ก็ให้เราเลือกที่แท็บ KTM Commuter ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะเลือกสถานี butterworth
อ๋อ อันนี้จะเป็นเส้นทางปาดังเบซา บูกิต นี่ไง butterworth แล้วก็คลิกเลย butterworth ตึ๊ด butterworth single journey ก็คือเดินทางรอบเดียวเนาะก็คลิก single journey ไปเลย แล้วก็ adult passenger อันนี้ผู้โดยสารเราไปกี่คนเราก็กดเท่านั้นนะคะ 11.4 ริงกิต อันนี้ถ้าเป็นเด็กก็ 5.70 ริงกิต หนึ่งคน adult หนึ่งคนนะคะ แล้วก็คลิกโอเค เสร็จปุ๊บปาดังเบซา butterworth อ๋อ อันนี้ ก็จะใช้วีซ่า ต้องใช้แบบ credit card เราก็เลือกตรงนี้ไป credit card ใช่ไหมนี่เป็นแตะแบบวีซ่า in process อยู่ รอแป๊บนึง Success แล้ว เอ้า print your ticket เอ๊ะได้มาแล้ว อ๋อ ถ้าเกิดเราอ่ะไม่อยากจะแบบว่าไปซื้อที่เคาน์เตอร์นี้เนาะ นี่เป็นเคาน์เตอร์อันนี้ก็คือซื้อแบบกับพี่พนักงานจำหน่ายตั๋วอยู่ เราก็เดินมากดที่ตู้ได้
พอเราได้ตั๋วแล้วเราก็เดินตรงมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะเจอกับที่กั้นสแกนตั๋วเข้าไปด้านในเนาะ เราก็เอา ticket ที่มีด้าน QR code สแกนเพื่อเข้าไปรอที่ชานชาลาได้เลยค่ะ ตัวชานชาลาหรือแพลตฟอร์มก็จะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ก็คือชั้น 1 ชั้นแรกที่เราผ่านตม.เข้ามานั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงบันไดไปรอที่แพลตฟอร์มนะคะ ข้างล่าง
อ๋อ เรารู้แล้วมันออกทุกชั่วโมงนี่หว่า แพลตฟอร์ม2อ๋อ ผู้คนรอเยอะแยะแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นตารางรถออกนะ ก็ดูรอบ
ส่วนเวลารถไฟออกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันมาทุกกี่นาที แต่ว่าคาดว่าน่าจะมาประมาณ 35 นาทีประมาณนี้ ก็ ใช้เวลาจากสถานีปาดังเบซาไปยังสถานี butterworth ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็นั่งไปยาวๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ต่อรถไฟของ ETS ที่นู่นนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปยัง KL Sentral
เรือเฟอร์รี่ไปปีนังได้นะ ประมาณ20 นาที ประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วปีนัง แล้วส่วนใหญ่คนเขาก็จะมาเที่ยวที่ปีนังนะคะ ก็เดี๋ยวก็เดินตามทางนี้ไปเลย
ตอนนี้ก็คือเราลงรถไฟของ KTM แล้วนะคะ เราก็อยู่ที่สถานี butterworth แล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินข้ามไปยังสถานี butterworth นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถึงรอบเวลารถที่จะไป KL Sentral ก็จะอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงครึ่ง เสียดายที่เราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศบนรถ จากปาดังเบซามา butterworth ให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่า กล้องมีปัญหานิดหน่อยค่ะ ก็คือยังใช้กล้องยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นบันไดแล้วก็เดินตามทางเชื่อมเพื่อเข้าไปภายในอาคารสถานี butterworth นะคะ เดี๋ยวตรงนั้นเราก็จะไปหาน้ำกินแล้วก็ไปถามเกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่เราจะไป KL Sentral ด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวไปต้องไปถามเขานะว่าแพลตฟอร์มที่จะไป KL มันอยู่ตรงไหน น่าจะต้องไปถามที่เคาน์เตอร์ ตรงนู้น
เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะใช้ตัว QR code แตะไปตรงที่เซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็เข้าไปด้านในค่ะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็จะไปหาเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะสอบถามข้อมูล
ไปถามเจ้าหน้าที่ก่อน
Kita boleh telefon nombor ini, beli online boleh. Tak boleh mesti mai sini lah kan. Tapi ni telefon ada orang jawab lah. Okey, masih.
Excuse me, I looking for the platform go to the KL.
This one too early, not now. You can only go in 305.
Platform. Oh, platform number 2. Thank you very much. This station have the coffee shop or the convenience? No have?
You have to walk. 10 minutes walking.
Oh, okay. Thank you very much. Bye.
ฉันผู้ประสบภัยอยู่ตอนนี้ แพลตฟอร์มมันต้องออกไปข้างนอกเว้ย จริงๆเราไม่ต้องขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าใครจะมา ปีนังอ่ะ น่าจะต้องเข้าตรงนี้ น่าจะต้องออกมาตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้จะไปปีนังอ่ะ เราก็ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้ แต่เดี๋ยวประมาณ4 โมง 4 โมงเย็น เดี๋ยวเราค่อยออกไปดีกว่า เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟกิน เขาบอกว่าให้เดินไปตรงนี้ เดินไปทางที่จะไปเฟอร์รี่แป๊บหนึ่งโอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกันก่อนเนาะ ตอนนี้ต้องการตื่นมากเลยอะ แม่เจ้า บ่าย 2แล้วฮะ เขาบอกว่าให้ไปมันจะมีศูนย์อาหารอยู่ เดินอีกประมาณเขาเรียกว่าอะไร ประมาณ10 ถึง 20 นาที เดี๋ยวเราค่อยกลับมา ก็ก่อนชั่วโมงหนึ่งจริงๆนะ จริงๆคิดว่าจะต้องรอรถไฟนานนะ แต่ตอนนี้ประมาณบ่าย 2เกือบบ่าย 3แล้ว ให้อีกครึ่งชั่วโมงเราก็คือต้องกลับมาแล้วนะ ก็นั่นแหละ ครึ่งชั่วโมงประมาณบ่าย 3 ครึ่งไปอุ้ยกลัวน้องคนนี้มากเลยอ่ะเธอฉันกลัวบันไดเลื่อนเด้อ สภาพน้ำก็ไม่ได้อาบ
ลงบันไดเสร็จแล้วก็จะเดินผ่านตัวประตูอัตโนมัติใสๆข้างหน้านั้นเลยนะคะ
คือ bus terminal เว้ย
ก็ในปีนังเซ็นทรัลก็จะมี
เนี่ย
bus terminal รวมอยู่ด้วยนะคะ
มันคือเขาเรียกว่าอะไร ปีนังเซ็นทรัลมอลล์เป็นแบบว่าห้างแหละ ห้างของปีนังนะ
และฉันผู้ที่อยากแบบมีฟุตสวยๆเหมือนยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาฉันก็เลยลงทุนตั้งกล้องไว้แล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็วแสง จากนั้นก็เดินกลับมาแบบนี้เลยค่ะ ถามว่าฉันเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่นะ เดี๋ยวฉันก็ต้องวิ่งกลับมาเก็บกล้องอีก
ถ้าเกิดใครจะไปปีนังอ่ะ ก็ให้เดินตามตรงนี้ Ferry Terminal แต่เราจะไปห้าง
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงปีนังเซ็นทรัลแล้วนะ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์อาหารแล้วก็เป็นห้างขายของนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง
เจอเซเว่นแล้วคุณพระ ฉันเจอเซเว่นจ้ะอุ๊ยหิวข้าวมากเลย เดินดูก่อนนะทุกคน ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไร 30 นาทีเท่านั้น
เดินไปเดินมาเดินแบบงงๆ สุดท้ายเราก็มาจบกันที่เซเว่นอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกด้วย
คิดว่าไปเซเว่นดีกว่านะ ซื้อน้ำหนึ่งขวด สอง เปล่าหนึ่งขวดอันนี้ดีกว่าอุ้ยสี่ทำไมมันแพงล่ะ ไม่เป็นไร เอาไปเถอะ น่าจะเก็บให้เซลลี่มันจะได้อยู่ ไม่ใหญ่นะเนี่ยเล็กๆเอง โอ้นี่ไงข้าวกล่องเขาอยู่ตรงนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่า เอาแค่นี้พอก่อนเนาะ โอ้ยขนมปังอันนี้นี่นะเนี่ย เห็นพี่คนนั้นเขารีวิวอยู่เขาบอกว่าอร่อยเนี่ย ต้มยำ สาหร่ายรสต้มยำเหรอ เออมาลองไหมสาหร่ายรสต้มยำเว้ย โอเค เราไปจ่ายตังก่อนนะ ตอนนี้อยู่สถานี butterworth นะมาทันพอดีเลยอ่ะ พร้อมกับน้ำ Slurpee ที่ไปซื้อมา เขากำลังเรียกผู้โดยสารเข้าไป ขอดื่มน้ำก่อน หมดน้ำแล้วเดี๋ยวหาตั๋วแป๊บนึง
ตั๋วรถไฟจาก butterworth ไป KL Sentral อันนี้เราจองผ่านเว็บไซต์ของมาเลเซียมานะคะ หรือว่าเราก็อาจจะจองผ่าน KTM Mobile ซึ่งดาวน์โหลดได้ใน Android แล้วก็ iOS ค่ะ หรือเราจะมาซื้อหน้างานที่ตู้จำหน่ายตั๋วหรือหน้าเคาน์เตอร์ แต่ก็ต้องเสี่ยงนะคะว่าตั๋วอาจจะเต็มได้ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาเราก็เช็คในเว็บไซต์ ซึ่งจาก padangbesar ไปถึง KL เลย อันนี้ก็เต็มเหมือนกัน จึงต้องเลือกเป็นสถานี butterworth ไปที่ KL ก็เกือบเต็มด้วยเช่นกันนะคะ แนะนำให้แบบไปเช็คในเว็บไซต์มาก่อน เผื่อว่ารถไฟเต็มหรือยังไงเราจะได้มีแผนสำรองไว้ และจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับคนที่มีเวลาสั้นๆในการเดินทางนะคะ ส่วนตั๋วเราก็ปริ้นใส่กระดาษมานะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกปริ้นก็ ใช้ตัว QR code ในมือถือสแกนผ่านได้เลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะใช้ QR code ในการสแกนเข้าแพลตฟอร์มนะคะ
เฮ้ยได้แล้ว
หลังจากนั้นก็ลงบันไดไปที่แพลตฟอร์มนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นที่ชานชาลาที่ 2
อันนี้นะเป็นรถไฟ ETS ที่จะพาเราไป KL Sentral ก็คือเป็นแบบจุด mark ว่าเราแบบอยู่โบกี้ไหน ตอนนี้ก็คือกำลังจะขึ้นรถบัส ไม่ใช่ รถไฟ เราเห็นแล้ว ไม่ไกลเลย อันนี้ก็จะนั่งประมาณ4 ชั่วโมง เข้าไปเถอะ โอ้เย็นอยู่นะ 6B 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 ตรงนี้เดี๋ยวขอเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ
หมายเลขที่นั่งก็จะดูตรงบริเวณขอบหน้าต่างนะคะ อยู่ด้านบนก็สังเกตไม่ยากค่ะ
เย็นสบายเลยนะ
ส่วนที่ชาร์จแบตเขาก็จะมีให้ตรงใต้เบาะที่นั่งนะคะ ก็อย่าลืมนำตัวอะแดปเตอร์มาด้วยเนาะ เพราะว่าปลั๊กไฟของที่มาเลกับที่ไทยไม่เหมือนกันนะคะ ก็นอกจากจะมีปลั๊ก1รูแล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วยเนาะ2ช่อง เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดสวิตช์ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นไฟก็จะไม่เข้าโทรศัพท์ ส่วนด้านหน้าก็จะมีเป็นถาดอาหารให้นะคะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นั่งยาวๆไป 4 ชั่วโมงเข้าไปยัง KL Sentral กันค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าจะมาเปิดกระเป๋าของที่เราซื้อจากเซเว่นนะคะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะกินกำจัดมัน <laughs> ให้แบบว่ากระเป๋าเราเบาเวลาเราลงรถ ไปหาโรงแรมหรือไปหาโฮสเทลเราจะได้ไม่หนักมากนะคะ แต่จริงๆก็คือหิวแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสิ่งนี้เลยก็คือสาหร่ายรสต้มยำ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าที่บ้านเรามีหรือเปล่านะรสต้มยำ เดี๋ยวเรามาลองแกะชิมรสชาติกันดีกว่าว่าสาหร่ายรสต้มยำจะเป็นยังไงบ้าง
อร่อยอยู่นะ อันนี้เป็นสาหร่ายของแบบเซเว่น
รสชาติก็จะเหมือนกับสาหร่ายที่เอาไปคลุกกับเขาเรียกว่าอะไร เอาไปคลุกกับผงมาม่ารสต้มยำนั่นแหละ ก็อร่อยดีนะคะ
เราจะจบอย่างอื่นขึ้นมาอีก หนึ่ง สอง สาม กระเป๋าวิเศษ นี่นะ นี่ <laughs> น้ำส้ม กินไม่หมดจะได้เบา
อันนี้เป็นน้ำส้มซึ่งเดินทางมาไกลมากเหมือนกันเนาะ ก็คือเป็นน้ำส้มที่อยู่บนรถไฟ แล้วก็กินเหลือก็เลยต้องหิ้วน้องคนนี้มาด้วย เพราะว่าเสียดายค่ะ
ตอนแรกว่าจะกินให้หมดนะ แต่ทีเนี้ย กินไม่ไหว ก็เลยต้องเอามาด้วย เริ่มเบาแล้วนะกระเป๋าตัวเนี้ย
และชิ้นสุดท้ายของเราก็คือน้ำสตรอเบอรี่ ซึ่งตอนแรกเราซื้อมาเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเจลลี่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เจลลี่ทุกคน มันคือน้ำสตรอเบอรี่นั่นเอง ก็เดี๋ยวลองมากินดูว่ามันเป็นยังไง
กี่ ml วะเนี่ย อ๋อ นี่ไง 330 ml เราเลือกเอาอันไหน
รสชาติก็คล้ายๆกับน้ำสตรอเบอรี่ แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่สดทุกคน เหมือนน้ำสตรอเบอรี่ขวดอะไรประมาณนี้ ตอนนี้กระเป๋าของเราก็รู้สึกว่าเริ่มเบาๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งยาวๆ4ชั่วโมง
ตอนนี้ถึง KL Sentral แล้วนะ มืดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะต่อ รถ MRT ไปที่ โฮสเทลที่เราพักนะย่านบูกิสมินตัน ผมเดินทางเข้าไปนี่แหละ ไม่รู้ว่า ทางออกอยู่ตรงไหน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ นาทีได้ โอ้เห็นแล้วนู่นเขาเดินไปฝั่งนู้น น่าจะเป็นทางออกนะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าประตูไหน รู้แค่ว่าจะต้องไป MRT ก่อนนี่แหละ แถวยาวมากเลยอะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาในตัวอาคารของ KL Sentral แล้วนะ ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะเดิน ออกไปหารถ MRT แหละ ถ้าเราออกมาจากตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวรถไฟใช่ไหม ออกมาจากตรงนี้ใช่ปะ เราก็จะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะ ก็เอาตั๋วตีดแล้วก็ออกเข้ามาตรงนี้ถ้าแบบก็จะเป็นแบบเหมือนเราถ้าเราจะใช้แท็กซี่อ่ะก็ออกไปข้างนอกอาคาร ส่วนด้านในฝั่งเนี้ย อันนี้รถไฟมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็น BTS ไหมเพราะมันอยู่ข้างบน ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็คือดาวเอาตามบ้านเรา แต่เราจะลงไปข้างล่าง MRT เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปถูกหรือเปล่า เราจะนั่งไป อะไรนะ KLCC อ่ะ
พอลงบันไดเลื่อนมาถึงเราก็พบว่าข้างล่างมีรถไฟหลายสายแบบเยอะแบบเยอะมากๆ ซึ่งเราก็งงอยู่ว่าจะต้องเข้าเมืองยังไง
ฉันจะพยายามดูนะ
KL Sentral เป็นเหมือนหับที่มีรถไฟหลายสายรวมอยู่ และทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไร ไปไม่ถูกงงเพราะมันเยอะกว่าบ้านเรามาก ทั้งแบบโมโนเรลซึ่งเป็นรถไฟขนาดเล็กวิ่งเข้าสู่ดาวเทาน์อันนี้ก็จะแออัดหน่อย แล้วก็ LRT ก็คือคล้ายกับ BTS บ้านเรา อันสุดท้ายก็คือ MRT อันนี้เขาบอกว่าสะอาดเนาะ แต่เราก็ยังไม่เคยขึ้น จากนั้นเราก็คิดว่าไม่ไหวแล้ว เราต้องไปตามหาแบบเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะช่วยเหลือเราเนาะว่าเราควรที่จะไปเส้นทางไหนดี แต่ว่าเราดูจาก Google Map แล้วเขาแนะนำให้เราไป LRT นะคะ ก็จะใกล้กับที่ที่เราพักมากที่สุด แต่ตอนแรกความตั้งใจแรกเราก็คืออยากจะไป MRT เนาะ แต่ว่าเราก็หา MRT ไม่เจอ สุดท้ายแล้วเราก็ได้ไป LRT นะคะ ก็จะไปลงที่KJ 12 ไงนี่ อันนี้เป็นแผนผังรถไฟเนาะ ก็คือมันเยอะมากทุกคน ก็นั่นแหละทุกคน แต่เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปลองใช้ ตู้ซื้อตั๋วเนาะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับบ้านเราเลย ก็คือจะต้องแลกเหรียญแบบ BTS บ้านเรากับ MRT บ้านเราอะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปกดที่ตู้กัน
โอเค ตอนนี้เจอตู้ซื้อตั๋วรถไฟแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อกัน เราจะไปตรงนี้ ก็น่าจะใช้เหมือนบ้านเรานะ มาลองพร้อมกันแล้วกัน อันไหน สีแดง อันนี้ ตึ๊ดโอ้ นี่ไง นี่ไง เออ นี่นี่เขาก็ขึ้นชื่อสถานีเหมือนกัน จะไปอันนี้ ตึ๊ด หนึ่งคน English เออ หนึ่งคน select cash ก็เดี๋ยวหยอดเงินนะทีเนี้ย ฉันไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนไว้ให้พวกเธอดูเลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยถ้าเราก็ใส่เงินตรงนี้
จากหน้าเมื่อกี้เราก็ ใส่เงินไปตรงช่องสอดเงินนะคะ ก็ ใส่ลงไปประมาณเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 2 ริงกิตเนาะ
ได้มาแล้วเหรียญเหมือนบ้านเราเลย โอเค ได้มาแล้ว เหมือนบ้านเราเลยเนี่ย เราก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปใน แพลตฟอร์มนะคะ
จากนั้นเราก็นำ coin ที่เราได้ไปแตะบนเซ็นเซอร์เพื่อที่จะเข้าผ่านประตูเข้าไปรอที่แพลตฟอร์มนะคะ แบบนี้เลย
ได้แล้ว เข้ามาข้างในแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกว่ามันขึ้นแพลตฟอร์มไหน ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็มาดูที่นี่แหละ สิ่งที่ดีที่สุด อันนี้เหรอ อันนี้น่ะ J12 ใช่ แพลตฟอร์ม1ไปฝั่งนี้ 2 ไปแพลตฟอร์ม1ไป พวกเรา S โอเค กว่าจะได้มาถึงตรงนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการถามผู้คนนะทุกคน เราต้องเอาตัวรอดเป็น survivor ให้ได้ ในค่ำคืนนี้ เรามาดูว่าเราจะถึงโรงแรมอ่ะ กี่โมง ตอนนี้น่าจะประมาณ 2 ทุ่มจะครึ่งแล้วมั้ง ถ้าไปถึงโรงแรมดึกก็อาจจะไม่ได้ออกมานะ ก็อาจจะแบบว่า ไอ้นั่นเลย หมายถึงว่า อาบน้ำแล้วก็นอนเลย เพราะรู้สึกว่าเพลียมากแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่เพลียยังไหวก็อาจจะออกไปหาอะไรกินแถวๆนั้นเอานะ แพลตฟอร์ม 1
สิ่งที่เราชอบทำก็คือต้องเดินมาดูที่ป้ายแล้วก็ดูว่าเราจะต้องผ่านกี่สถานีเนาะเผื่อว่าเราแบบกลัวลืมหรือฟังไม่ชัดเจนอย่างนี้เราก็จะได้แบบว่ารู้ตัวว่าเราจะต้องลงสถานีไหนนะคะ
โอเค ไปกัน ยืนรอรถไฟก่อนนะ
รถไฟ LRT ก็จะใช้เวลาการรอประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ก็ค่อนข้างตรงเวลานะ แป๊บเดียวรถไฟก็มาแล้วค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว โอ้คนหนาแน่นเลย ขึ้นฝั่งไหนดีวะมึง
เดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถไฟกัน
ของตัวเองแล้ว คนหนาแน่นมากเลยอะ ไปแล้ว
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง station ดังหวังกี้ KJ12 นั่นแหละทุกคนไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ และแล้วเราก็ขึ้นบันไดเข้าไปข้างบนค่ะ เพื่อที่จะออกจากสถานีเนาะ เราก็พักในโฮสเทลแถวๆ KLCC นะคะ ก็เดินไม่ไกลจากตัวสถานีเนาะ ประมาณจำไม่ได้น่าจะประมาณ 500 เมตรได้อะค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ ขึ้นบันไดมาถึงเราก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เหมือนรถไฟบ้านเราเลยให้เราเอาตัว coin อะค่ะ ไปหยอดตรงช่องหย่อน coin เนาะ ขามาเราแตะ coin ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราก็จะไม่ได้แตะ coin เนาะ เราก็จะเอา coin นะหยอดลงไปตรงช่องหยอด coin แบบนี้เลยนะคะ
ออกมาจากสถานีก็คือเจอน้องพี่โตนัส
ก็ทุกคนเราก็ขอปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกัน เนื่องจากคลิปวิดีโอของเรานั้นได้หายไปอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ลาทุกคนไปด้วยภาพน้องปิโตนัทแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวในกัวลาลัมเปอร์กันค่ะ
โอเค